ต้นทุนในการบริหารความเสี่ยงของคนทำประกันทำไมถึงถูกกว่าวันนี้เรามาหาคำตอบกันครับ อย่างแรกเลยถ้าเกิดใครที่ยังไม่รู้จักจริงๆนะว่าตัวประกันเนี่ยมันคืออะไรนะ อย่างแรกเลยเราต้องมาทำความรู้จักกันก่อนนะ ตัวประกันนะฮะคอนเซ็ปต์ของมันคือเป็นการเฉลี่ยภัยของคนส่วนใหญ่นะหมายความว่า สมมติถ้าเรารู้ว่าใน100คนนะมีคนจะป่วยเป็นโรคนี้1คนนะฮะซึ่งคนที่ป่วยเนี่ยจะต้องรับการรักษาด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะเราไม่มีทางรู้ครับว่า1คนนั้นจะเป็นเราหรือเปล่าตัวประกันเนี่ยก็เลยมาบริหารจัดการเรื่องนี้นะคือให้100คนเนี่ยจ่ายเบี้ยนะฮะหรือว่าจ่ายเงินส่วนเล็กๆนะมาไว้ที่กองกลางนะแล้วถ้าเกิดใครที่เป็น1คนนั้นที่โดนนะก็สามารถเบิกเงินกองกลางนี้ไปใช้ได้นะ ซึ่งไอตัวเบี้ยที่จ่ายฮะมันจะมี ก้อนที่เล็กกว่าความคุ้มครองที่เราจะได้อยู่แล้วนะ แล้วก็ไอคนที่มาจัดการเรื่องเงินกองกลางเนี่ยก็คือตัวบริษัทประกันนั้นๆนะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นอาจจะต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าในช่วงโควิด 2019 ที่ผ่านมานะเราก็จะได้เห็นแล้วนะว่าถ้าเกิดบริษัทประกันไหนเนี่ยบริหารจัดการเงินกองกลางตรงนี้ไม่ดีนะก็มีโอกาสที่จะล้มละลายได้เช่นกันนะ สิ่งที่ต้องให้ความสำคัญของตัวบริษัทนั้นก็คือความโปร่งใสเกี่ยวกับการจัดการเงินก้อนนี้นะหรือว่าตัวสภาพคล่องทางการเงินของตัวบริษัทนั้นๆนะฮะว่ามีความเสี่ยงในการล้มละลายหรือเปล่านะ โดยหน้าที่ของตัวบริษัทประกันนะก็คือเขาเนี่ยจะต้อง รู้นะว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงด้านใดบ้างนะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้วางแผนล่วงหน้าในการจัดการการเงินนะฮะ เมื่อเราหรือว่าตัวบริษัทเนี่ยรู้แล้วว่าเราเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความเสี่ยงอะไรบ้างนะก็คือจะออกแบบตัว product ประกันต่างๆนะเพื่อให้ตอบโจทย์กับตัว ผู้ใช้นะหรือว่าคนที่ต้องการที่จะจ่ายเบี้ยนะ ข้อดีของมันนะก็คือมันเนี่ยเอาไว้ปกป้อง ครอบครัวของเราหรือว่าคนใกล้ตัวเราเนี่ยในกรณีที่ถ้าเกิดเราเจอ เหตุฉุกเฉินที่จะต้องใช้เงินก้อนใหญ่การซื้อประกันเนี่ยก็เป็นตัวที่สามารถมาบริหารความเสี่ยงนี้ได้นะ แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดนะประกันเมื่อ10ปี20ปีที่แล้วกับในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่สอดคล้องกันนะก็ต้องมีการปรับปรุงและทบทวนตัวแบบประกันใหม่ๆเรื่อยๆนะ โดยหลักๆแล้วจริงๆฮะประกันฮะมีทั้งหมด5ประเภทก้อนใหญ่แล้วกันฮะก็คือจะมีประกันที่เป็นแบบตลอดชีพจริงๆก็ไม่ได้ตลอดชีพขนาดนั้นนะหมายความว่าจริงๆแล้วเขาจะคุ้มครองเราถึงอายุประมาณ95ถึง99ปีขึ้นอยู่กับแบบประกันนะหมายความว่าถ้าเกิดเราเสียชีวิตไปฮะได้เงินก้อนหนึ่งมาเนี่ย ก็ให้เงินก้อนเนี่ย ไปกับทางผู้รับผลประโยชน์หรือว่าครอบครัวเรานะเพื่อเอาไปใช้จ่ายต่อในกรณีที่เราเป็นหัวหน้าครอบครัวนะการที่สูญเสียเราไปเนี่ย ครอบครัวของเรากระทบเรื่องรายได้นะเขาก็สามารถเอาเงินก้อนเนี่ยไปใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวค่าเทอมลูกหรือว่าหนี้ต่างๆนะ หรือว่าจะเป็นตัวพวกประกันที่เป็นรักษาโรคร้ายแรงนะถ้าเกิดใครที่ไม่มีคนใกล้ตัวเป็นนะก็สำหรับโรคมะเร็งนะส่วนตัวผมมีประสบการณ์ด้านนี้ก็ค่าใช้จ่ายอาจจะอยู่ที่ประมาณปีละ1ล้านนะซึ่งขึ้นอยู่กับวิธีการรักษาแล้วก็ ขึ้นอยู่กับตัวโรคร้ายนั้นด้วยนะ ซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราจ่ายเบี้ยประกันตัวโรคร้ายแรงอะเบี้ยมันไม่ได้ถึงหลักล้านหรือหลักแสนนะก็จะอยู่ที่ประมาณ หลักพันต่อเดือนนะหรือว่ารวมๆแล้วก็อาจจะตกอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นต่อปีนะ 3จะเป็นตัวประกันสะสมทรัพย์นะคืออันนี้ก็เอาไว้ฝึกวินัยเราด้วยนะในกรณีที่เราอยากเก็บเงินก้อนหนึ่งนะไม่ว่าจะเป็นซื้อบ้านซื้อรถผ่อนบ้านค่าการศึกษาลูกอะไรต่างๆนะแต่ว่าเราเนี่ยไม่อยากที่จะเสี่ยงจนเกินไปนะเราก็สามารถใช้ตัวประกันสะสมทรัพย์เนี่ย มาเป็นการออมทรัพย์ตรงนี้ได้นะเพราะในกรณีที่ถ้าเกิดเราเก็บเงินอย่างเดียวนะ ในกรณีที่เราเกิดเป็นอะไรขึ้นมานะแล้วเป้าหมายนั้นยังจำเป็นที่จะต้องใช้เงินนะเป้าหมายนั้นอาจจะไม่ประสบความสำเร็จได้นะแต่ถ้าเกิดเรามีประกันตัวนี้ไว้มันก็สามารถ cover ในส่วนของที่เราเนี่ยยังออมไม่ถึงได้นะ แล้วก็สามารถใช้เป็นสิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้ด้วยหรือว่าเป็นการออมเงินไปในตัวได้นะ ตัวประกันแบบบำนาญนะก็เหมาะสำหรับคนที่อายุเยอะแล้วนะบางทีเรามีโรคประจำตัวอะไรต่างๆนะบางทีเราไม่สามารถทำประกันรูปแบบอื่นได้นะตัวประกันบำนาญก็จะมาช่วยวางแผนจัดการการเงินเราได้ดีขึ้นนะช่วยลดหย่อนภาษีได้ด้วยแล้วก็ในกรณีที่ถ้าเราเนี่ยอยากได้เงินปันผลที่แน่นอนเราไม่อยากไปเสี่ยงในตลาดทุนหรือว่าตลาดลงทุนนะก็สามารถใช้ตัวนี้ได้หรือว่าถ้าเกิดใครนะต้องการผลตอบแทนที่เยอะขึ้นอาจจะมองหาตัวกองทุนก็ได้เช่นกันนะ หรือว่าประกันแบบชั่วคราวนะกรณีที่เราเนี่ย ต้องเดินทางไปต่างประเทศชั่วคราวหรือว่ามีอีเวนต์พิเศษนะที่ทำให้เราเนี่ยต้องการความคุ้มครองแบบชั่วคราวอะช่วง1ปีถึง10ปีก็สามารถซื้อประกันตรงนี้ได้เหมือนกันนะ แล้วถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะไม่ว่าจะเป็นการซื้อประกันเพื่อใช้เองลดหย่อนภาษีหรือว่าเพื่อคนอื่นๆในครอบครัวหรือว่าต้องการวางแผนการลงทุนระยะยาวนะก็สามารถแอดไลน์เพื่อมาคุยกับผมและทีมงานได้นะแล้วถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้หรือว่ามีคำถามอะไรที่จะสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างนี้ได้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่กำลังสนใจเรื่องลงทุนนะเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแชร์เรื่องวิธีการเลือกสินทรัพย์ที่จะลงทุนนะแต่ว่าเบื้องต้นก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ